อ่ะสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาอยู่กับเฮียมังนะครับเฮียมังกรทองนะครับ มังกรทองหรือเปล่า
ฮะ
เฮียมังนะครับก็ร้านมังกรทองบริการนะครับ นะวันนี้ก็จะมาดูที่ร้านเฮียอีกรอบนะครับ พอดีได้ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ
เป็นร้านซ่อม
ก็รับซ่อมด้วยนะครับ
เป็นไปรษณีย์ด้วยก็ขายไป
โอ้เป็น บริการไปรษณีย์ด้วยครับ ขายน้ำด้วย โอ้เอาทุกอย่างเลยครับ
ของลูกสาวของลูกสาว
<laughs> มาเดี๋ยววันนี้ก็ได้ผ่านมาแล้วครับก็จะมาอัปเดตร้านให้ดูอีกรอบนะครับ ร้านนี้ก็จะมีมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมที่ร้านเฮียก่อนนะครับ เนี่ยครับที่ร้านก็เยอะแล้วนะครับ ก็ยังมีที่โกดังอีกนะครับ มาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ตรงนี้เลย
นี่มาใหม่ครับเพิ่งมา
นี่ครับ คันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ โอ้โหโซนิก
ปีทะเบียนปีหกสี่
คันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆนี่ครับยังไม่ได้ลงจากรถเลย นะครับโซนิก
เอาผลไม้ลงขายกิน เออ
ทะเบียนพร้อมนะครับภาษีหกสี่ นี่ครับ โอ้โห
อืม โซนิก
ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับ มาตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ เรื่องราคาก็โทรมาสอบถามเฮียโดยตรงเลยนะครับ ต้องการรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็
ผลไม้อยู่ข้างรถขาย
ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในก่อนนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ใช่ไหมเฮีย
ครับใช่
โอ้โห
ตอนนี้ตัวใหม่กุญแจใหญ่
นี่ก็โซนิกนะครับ อันนี้ขับได้เลยไหมครับคันนี้
ขับได้เลยครับ
คันนี้มีราคาหรือยัง
ยังยังเช็คอีกนิดนึง
อ่ะคันนี้ก็
ยังเก็บตกอีกนิดนึง
เก็บงานอีกหน่อยนะครับ ราคาก็โทรมานะครับ สวยเลยครับ อ่ะนี่ครับข้างในนะครับในร้าน ก็ร้านนี้นะครับจะขายยกคันนะครับไม่ได้แยกเป็นชิ้นขายนะครับ แต่ก็จะมีอะไรขายบ้างนะครับ นะแล้วก็รับซ่อมรถด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์ พวก อันนี้ก็ขายนะครับ ถ้าซื้อแล้วก็ให้ที่ร้านเช็คให้เลยก็ได้นะครับราคาก็แล้วแต่ตกลงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับมีรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ราคาก็โทรมาสอบถาม เฮียมังโดยตรงนะครับ โอ้โหสภาพแต่ละคันก็ อะไรเกือบครบทุกคันนะครับ เพราะว่าเฮียแกไม่ได้แยกอะไรนะครับส่วนมากจะขายเป็นคันนะครับ แล้วก็จะบิ้วนะครับเช็ค ให้พร้อมขับนะครับแล้วก็ขายเองนะครับหน้าร้านด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยๆเลยนะครับ อะไรเกือบครบทุกคันเลยนะครับ ออกมาจากข้างในร้านนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้าน แถวนี้ก็จะเป็นรถที่เช็คเสร็จแล้วนะครับ
จองแล้วครับสองคันนั้น
อ๋อจองแล้ว นี่ครับก็คือคันที่ขับได้แล้วนะครับที่จอดข้างหน้านี้
จังหวัดครับ
โอ้ลูกค้าก็มาตามคลิปเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับก็คือคันที่เช็คเสร็จแล้ว นี่ครับคันที่ขับได้นะครับเขาก็จะ มาโชว์ข้างหน้านะครับ คันพวกนี้ก็ ยังขับไม่ได้นะครับยังไม่ได้เช็คก็คือ ขายตามสภาพก็ขายนะครับหรือว่าจะให้ที่ร้านเช็คให้เลยก็ได้นะครับ ราคาก็แล้วแต่ตกลงนะครับ โอ้โหดูครับคันนี้ สภาพเต็มมากเลยนะครับ นี่คันที่บิ้วทำสีก็มีนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือขับได้แล้วครับ นี่ครับ หน้ากากก็เก็บสีให้นะครับ ก็พร้อมขับเลย เยอะครับเยอะมากเลยครับรถที่ร้านนี้ นะ โอ้โหโซนิก คันนี้เดิมๆนะครับมาอย่างนี้เลย นี่ครับ เต็มเบี้ยเลยครับ ใช่หมดเลยนะครับแถวนี้ นี่ครับ สามารถมาเลือกเอาได้เลยนะครับที่ร้านนี้ ก็จะขายยกคันนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็ ติดต่อเฮียมั่งโดยตรงเลยนะครับนะ เพราะว่ารถแกเยอะจริงๆนะครับ ราคาก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อ่ะนี่นะครับ จอดไว้ในกรงเลยครับ ไทเกอร์เยอะแยะนะครับ นู่นครับ คลิปนี้ก็ได้มาเป็นรอบที่สองแล้วนะครับสำหรับที่ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ผ่านมาอีกนะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า มีคันไหนออกไปแล้วก็มีคันไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ